ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะ ของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้วเด้อค่ะของพ่อแต้ม เนาะค่ะกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี่เนาะค่ะของพ่อแต้มเนาะค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะให้เจ็ดกับแปดเนาะค่ะก็มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งสายนั่นก็อย่าพลาดเนาะค่ะเลขวิ่งนี่ก็อาจจะมาคู่กันก็ได้ยังสี่แม่ค่ะพี่น้องค่ะหรือเพราะว่า ก็มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะพี่น้องก็แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้วิ่งเจ็ดกับแปดก็มาคู่กันเนาะค่ะพี่น้องแต่ บ่ได้จับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็สามารถเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งมักตัวที่ พ่อแต้มให้วิ่งมาคู่กันอาจจะจับคู่ก็พี่น้องจะจับคู่ ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นงวดของวันที่เจ็ดเนาะค่ะที่ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะลาวพัฒนาก็ได้เข้า ล่างเนาะเอ้ยได้เข้า เลขวิ่งเนาะค่ะวิ่งบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าเลขวิ่งบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะพ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้วเด้อค่ะงวดวันที่เก้าพฤศจิกายนเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ให้มาแล้วว่าจะสวยงามเด็ดขนาดไหนนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อนนะคะพี่น้องก็รอติดตามรับชมและลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าพ่อแต้มให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ว่าพ่อแต้มให้ลาวพัฒนาวันนี้จะสวยงามขนาดไหนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องใจเย็นๆเนาะค่ะรอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ รอลุ้นไปพร้อมๆกัน แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ลาวพัฒนา วันที่เก้า ช่วงนี้ก็ช่วงนั้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง วันที่เก้าเนาะค่ะพย หกห้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะได้ให้มาแบบสวยๆงามๆเลยเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะเลขหลักบนล่าง แต่ค่ะวิ่งลูดนะคะวิ่งลูดบนล่างนะคะวิ่ง วิ่งบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งลูดบนล่างเลยของพ่อแต้มค่ะ ค่ะพี่น้องก็สามารถ อาจ กสิมานำกันก็ได้เนาะค่ะเลขวิ่งจังซี่เนาะค่ะพี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ คนบอกอยู่ไทยเนาะค่ะคนหมุนอยู่ลาวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พ่อแต้มก็ให้แนวทางมาเพื่อพี่น้องมีโชคมีชัยนำจังซี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะ ช่วงนี้เงินทองก็หายากอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะงวดประจำวันที่ วันที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่เก้าของพ่อแต้มเนาะค่ะก็ได้ให้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เก้าพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะบนล่างอันนี้เลขลักเนาะค่ะพี่น้องห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะ วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องเก้ากับศูนย์เนาะค่ะอาจจะมานำกันก็ได้เด้อสายแลนสายจวดอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะ ของวันที่เจ็ด พฤศจิกายนหกห้านั่นพ่อแต้มให้เจ็ดกับแปดเนาะค่ะก็ยังมาคู่กันเนาะค่ะพี่น้องมือนี่เนาะค่ะพ่อแต้มให้เก้ากับศูนย์กับบ่แน่เด้อค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปจับคู่วินเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่พ่อแต้มจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งเนาะค่ะเจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหกเก้าห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อแต้มจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อแต้มจะเน้นตัวใดให้ ค่ะ ก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าพ่อแต้มจะเน้นตัวใดให้หรือพี่น้องบ่มักตัวที่พ่อแต้มเน้นให้พี่น้องก็สามารถพิจารณาเบิ่งเอาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งสายลูดก็อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้อง เก้ากับศูนย์นี่ก็อาจสิมานำกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจสิมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าพลาดอย่าเผลอเนาะค่ะพี่น้องอีหยังก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้องเหมือนเดิมแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่า พ่อแต้มจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะมาลุ้นกันเลยเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของพ่อแต้ม ลาวพัฒนาวันที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องได้มาแล้วได้มาแบบด่วนๆแล้วค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะยังมีเวลาวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งอีกโดนอยู่เนาะค่ะเพราะว่าสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะผลยังสิออกเนาะค่ะพี่น้องเราก็รอบ่ายสองเนาะค่ะแอดจะสรุปว่ามีกี่สำนักเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะคัดตัวเลขชนกันแล้วก็มาแรงที่สุดในวันนี้เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็จะคัด ว่าเลขชนกันและมาแรงที่สุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็รอติดตามรับชม เนาะค่ะพี่น้องว่า จะมีกี่สำนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะจะมีกี่สำนักแอดก็จะสรุปประมาณบ่ายสองเนี่ยแหละค่ะเนาะค่ะแอดก็จะสรุปให้พี่น้องบ่เกินบ่ายสองนะคะแอดสรุปให้เนาะค่ะประมาณบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองยังสิเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เกินนี่เนาะค่ะเวลาเนาะค่ะแอดก็จะสรุปให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะว่ามีกี่สำนักเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็รอติดตามรับชมทางช่องคองพารวยไว้เนาะค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็ สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันตลอดไปเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนามือนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงเฮงปังปังเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ